ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆพระมหากษัตริย์ยอดขุนศึกโบราณการมาต่างฝึกมวยไทยสู้พม่าสู้ศัตรูผู้คิดทำลายความเข้มแข็งทางใจมาจากความแข็งแกร่งทางกายศิลปะแม่ไม้มวยไทยรวมกู้ชาติกู้แผ่นดิน
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนาน ลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
แม่ไม้มวยไทย จระเข้ฟาดหาง